เมื่อเช้าตอนที่ก่อนที่มันจะลบโพสต์อะมีคนมาเมนว่า เอ่อในกลางๆนะแต่แต่ลงรูปคน สอนลูกค้าเล่น และกูดาวมีไฮ รูปนี้มีคนเล่นสองสองรอบแล้วว่ามันอยากรู้ว่ามันถูกไหม คือกูเข้าใจว่าและกูดาวมีไฮเล็
ขณะที่กำลังเห็นเนี่ยนะคะเป็นการออกกำลังกายของหมากปริญ มีคิมเบอร์รี่มายืนส่งข้อความให้กำลังใจนี่เขากำลังเล่นแบบ circuit ก็คือเปลี่ยนสองเครื่องเร็วๆอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็เล่นต่ออย่างนี้ เลยมีน้องจันเทรนเนอร์ ดูแล น้องคิมเดินไปไหนไม่รู้ แต่หมากมาถึงปุ๊บก็อัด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 
ถ้าเกิดว่าจะเรียกคุยอะ
ดูหลังหมากไปเลย
จะคนเรียกคุยกันบอกว่าคุยพร้อมเราแบบที่เหลือด้วย
พี่หมากแข็งแรงมาก นี่ นี่นี่ การจะเป็นพระเอกไม่ได้ธรรมดานะครับ หล่อมากนี่เห็นข้างหลังแกยังบอกว่าชมว่าหล่ออีกเหรอ
ช่วงเอ
เอาชมเอกนะคะ เดี๋ยวตอน สิบเอ็ดโมงเล่นโยคะค่ะเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูนะคะ กล้ามเป็นมัดหมายถึงไอ้เทรนเนอร์จันของเราหรือว่าจะเป็นน้องหมากจ้ะ นี่แอบดูเอาแมวแอบดูสนุกใช่ไหมล่ะ ยิมนี้ดาราเยอะเหลือเกิน อยากตามขอลายเซ็น นี่น้องจันนะคะ เนี่ยเนี่ยน้องคิมน่ารัก สิบเอ็ดโมงมีคุยงานก่อนที่ว่าลืม เดี๋ยวจะโยคะไปบอก ขอบคุณน้องเสริต้าด้วยสำหรับออร์แกนิก้า มาที่ยิมได้เลยนะคะ ฟิตเหลือเกินบอกคุณนะ
ว้าว ก็คือ
โอเค ให้ดูแค่นี้กันพอโอ้โหโอ้โหอันนี้สายโหด อ่านี่ ของเจนนี่จะเป็นในส่วนของซุมบ้านะคะ แล้วไปเนี่ยต่อเอาละ ให้ดูแค่นี้พอ ครับ